E <laughs> aí ดีทุกคนเมื่อนี้มาล่ากบเมื่อนี้ยนะล่าแบบไม่เพราะว่าเมื่อนั้นนะครับไปล่าแล้วมันบวไรลายเมื่อนี้ก็เลยเอาเสียมมาขุดเอาแบบเห็นแล้วนะทุกคนได้บ่ได้กันเอาเถินนะเห็นบวไรเอา,าเถินนะเหมือนโบะเหมืนขั้นขาเห <laughs> มืนแถลากบยางนี้บ่มีน้ำโอ้เห็นแต่หัวมัน,นส่อนหกส่อนเจ็ดถูกจ๊ะ <laughs> คลิปนี้ต่อจากคลิปอันลัดไปขุดมันกี่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นสุดเก่าเชื่อ Tomaso mà có mưa sân hôn. Uho tay nãy nè vô. Say sân sân nhảy ngươi. Nhảy Ui. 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 งามบลยตัวใหญ่เลยใช้เวทก็ได้ถ้าแม่นว่าเฮาถ้าแม่นว่าสาเทียบจะมันถึกเวทนี่ตัวใหญ่เต็มก็ย่อยก็ย่นั่นเนาะาลต่อยยังอยู่เกนมันบ่อนามี้มีตัวเดียวสอนดเนาะปะปะหาตัวใหม่ตัวใหม่อืมพี่น้องตอนแรกว่าจะขุดกีโลแกงกบมันี่งกบได้งกิโลนี่ๆๆนี่ขึ้นมาบ่กกาขุดได้ซือบ่สอนกันยัง เขาหัวไวแต่ว่าหนึ่งโตหนึ่งแต้วห้างก็ใส้ตุ่มสิคบอ้หึ่งเป็นยังยาวอ่ะจะลองกันกิโลกับกบอยู่ตรกลางตายแล้วห้าคุดก็ห้าคุดแถวป่าเขาโพธานี่แหละมากมากสักมากั้ง จักโบจักสื่อจักคนหมากช่างป้อคือกระดอกกระดียอะไรบอกเบื้งหนึ่งค่ะหอมลิลล์มันสุกแล้วใซ่แกบอกกัดอืนุ่มนวลหอมละมุนกินละลายในปากบ่ต้องหยำเดี๋ยวช่ให้บอกก็บ่หยำกินแล้วพี่น้องให้เราคืนแล้วมันอยากสมกินนี่นะรีวิวดูเปลือกนะหวานเวลามันสุกหนูหมักกิน เท่ากินก็เอาเป็นโนนเลยเนาะหอมเลยี่หอมเลยอันนี้นะต้นอันนี้นะหอมบนต้นหวานแต่ใบพันบอกสมอยากกินโน้ยด้านสกินดานสกินนะทุกคนงามดีมากเกือบมันได้แขีวไหม่อืมอืม อ่อนลี่เนาะอะยำกินอันต้ติดกาบในวานกินใส่ได้นี่อ้นสมจะเป็นอย่างแต่ว่ามีความหอมมาบอกก็เลือไก่ไก่ป่ะอืมอ่างเผือไห่อ่างแล้วทำง่อใหญ่าหแทบเบสิก เล่นเยอะเลยเห็นน้อยหนึ่งดีแล้วนั่นอ๋อเผืองบมอกอ่ะมองได้มันหกมันยังมีป่าแล้วมันจะมีห้างเผือกเห็นอยู um ่นี่ต้องเบิกห้างเผืองพี่น้องเบิกสั่งอะไรแซ่บๆเออหนอนสั่งมันนี่อ่าสมไหมเบิกกันเลยพี่น้องเบิกกันเลยพี่น้องกันผู้ใอได้แซ่ไปเห็นลูกเห็ดปัวค่ะคนอื่นนะเขาเอาห้างเผืองเขาเอาตอนที่มันมีหนาม เผื่อนนะเอาห้างเผิงห้างเราทามันสะเอาลงมาเห็ดยังเอาลงมาประดับมือ <laughs> สิมาโชว์ความสามารถล่าเผิงมือเป่า <laughs> แบบบุต้องใส่ไพ่ใส่ยังเลยนะมือนคิดสีได้ล้านวิวอยู่ตรงเนาะล่ <laughs> าเผิ่อบอแมนก็ลา่าล่าเผิงมือล่าห้างเผิงมือเป่านี่ทุกคน มาพาะกันตอนเถ่าหางเผือใหญ่แต่ว่าบไมีแม่มือนีวาสิมาสาธิตวิธีการเอาเผือกโดยมือเป่าเ <c oughs> ห็ดห้างแล้วมันห่างไปนี่มันก็คือชิแพ้เนาะทุกคนแบบปีหนาก็คือชิมาเห็ดอีกนะเดี๋ยวเราจะเอาเลงไปให้น้องสาวละครับฮะมาเอากบเดี๋ยวเาไปหาขุดกบต่อเนาะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวาหางเผือกก่อนนี่ทุกคนได้เลยยังมีน้ำหวานเรือเซย ใหญ่เลยแหละทุกคนเดี๋ยวสิหย่อนลองไปหาซาลาดเป็นซิมบ์มันห่างแล้วแต่ว่ายังมีหนำอยูอนนออ่อุปกรณ์กเครื่องเลยแหละทุกคนวกวบกกอันนี้เครืออลายเอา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 คือแข็ขงว่มมะหมะน <c oughs> ุนมาเหมือนจานนาทีอ่ะแบบนี้เลยบุลงวะ <c oughs> <c oughs> นี่ลงแล้ว <c oughs> เดี๋ยวใส่เข้าใส่เครื่องลำเลียงตอนนี้ เสือกกับแบบออร์แกนิกทางก่อนดิเครือเครือกระยาวเลยทุกคนนี่มีแต่เครือเดี๋ยวเขากำลังเอาให้สลัดกล้องนี่ก็ย้อนขึ้นมาน้ำเครือ ปลาเครื่องอะไรเนี่ยเอาค่ะลิเนาะเอาปลาเลยได้หน่โอ้ยเครื่องนะยัปวดสุดอยู่นี่ทุกคนฮะเอ้ฮากลับไปนี่แบบมันสิมักใหม่เกี้ยงเกลี้ยงเหมนทุกคนเลยก็เป็นบอกเป็นบอลแบบซ้อนๆในระดับหนึ่งถ้ามันยังมีอันห่างมันแบบนี้ปีหนาบางทีมันก็มาเห็ดอีกโอ้ยบางตลาดอุ้มโตซ้สั่ตลาดใหญ่เลยเนาะเอ้ยจะเพิ่มเห็ดบันหักเด้อ แก้ออกด้วย่ะจะย้อนกล่องลงได้ยินแต่เสียงกระจัาปันเขานี่ทุกคนเดี๋ยวเขาเสียกล่องย้อนลงไปหสาสลัดเป็นอีกเร่หนึ่งแก้ออกแล้วได้แล้ว ฉีดย้อนกล่องละทุกคนมุมมันก็สีดเงนประมาณนี้แหละเยอะเออมียังวะยังได้กินเลยเนี่ย <laughs> มีบริยุทธ์บันทึกแล้วนี่นะอยากเบิ่งว่ามุมมันจะเป็นอะไรยอดกล่องลงนี่นะที <laughs> ่คอยยอดลงก,กงล่องยังบันทึกอยู่ผู้ได้เพิ่งก็วินหวัวย้อนนะมันมุน เน่มาหอดเลยลำเลียงแบบออแกนิกมากินกาบมันหอมเนี่ยเหนียวเลยนี่หังงามเนาะไม่ใหญ่นับมกดูเนี่ยเนี่ยแหละพี่น้องคันผูดรอัน อยากถือรางวัลที่หนึ่งให้นับตานี่ครับโปรได้นับครบไม่นับไปเลยนะับหกตัวตรงๆหัวสิโลกระด่างนับก่อนครับกำบะถึกและจิ้อนใส่หัว <c oughs> หัวนับก็ะด่าไปนะว่ากะะะะระไลตาแล้วนี่อยนะลงกระไล่แล้วเสียเอาซีมาจับเดี๋ยวมืออ่างสเปรนะทุกคนเดวากอล์ลงมาลงมาในาง่ายๆตอนขึนะ้นเนี่ยยังนี่ทุกคนคิดว่าได้หัวาะย,ยันห่างที่แถวโบแมนสามแค่แข่งก็หวานหวานทุกคนอย่าบีบมันแข่งเลย มันสิเลบันถ้าขับไปวริเวณมันไปเบิกหมักซังอันนี้เดูองเขาแล้วนีเยังนี่ยไปชิดเป็ดเออจะพล่อยพันเห็ดเห็ดหางเลยดวงคูนดวงอันเดียวกันกับดวงคูนเนี่ยหวานหวานบ่เอาเผ็ดไงจะอน่อยคูนอ่อนเนี่ยเขาไปเห็ดเทียนจุดมันกับไม้เนี่ยเป็นเทียน อ้ยังมีหนามมันอยู่กบขุดอันนี้ให้นะอืมวาฬเลยก็พอป่นนันนี้มีตัวตัวใหญ่ขุดเอาเขาได้แม่หวสีแกงใหนมันกินนองสบอบดีมันมันเขาบอกยังมาเออ รายจ่ายที่ว่าไปผุดครกมาเนาะทุกคนได้สองตัวสองตัวเลยไปปีนห้างผึ่งเลยก็เลยเพนก็เลยมาพักผ่อนกินเข่ามากินกอเพนหรือว่าซันเพนไม่ได้กินเขาน้ำกันทุกคนไม่ได้เข่าไม่ได้กินเข่าทเมื่อนี้ซาเป้เงียบเหมิงแสบซาไปไอ้ก็คือเอาตัวตัวเก่ามาถ่าฮะแบตมันบ่มีเอเ์ซินบ่มืโอ้โหแบตมือมือจัน อาหารหลายแนวเหมือนี่ไปขุดกบแต่ว่าได้ปลาบูมันเขาหู้เนาะยามนะานีปลาบูตัวนี้ซื้อมาต,ตลาดเนาะทุกคนที่มาปิ้งเลยประมาณเท่าแป๊บเบียให้แม่ด้วยปิ้งมาสิบกว่าหันปลาบูกับตำตำม,ม,มั่มวองวอมะม่วงกินละมัว่วนกินละมั่วเป็นกินเขาด้วย<ะ>เป็นยัง เขาเอย่าลืมชิมเขาดูอายไอายอ,อ้อมนั่นนะไอ้เหรอก็น่าไอ,อ้ <c oughs> าาอบายสำหรับทุกคนมีพักก็มีมีมังลินใหม่สมมลัดหมักเขากระหมักคือกันเพราะว่ามันแบบคมอยู่เขามันแสบเนาะมัามีหมกทั่วอะไรกับพักข้าวทองอันไหนจะเป็นน่าก,กินหลายประเภทเลยลพี่น,อน้องจังตุย๋ยน่าก,กินหลายมีทั้งพักอะไรก็สิ่งอุดมสมบูรณ์ได้หามากินข้าวนกันนะทุกคน ได้ยินได้เสียงเขาเจ้าอันปั่นเข่าเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวยุดอยู่แบบรถมันแค่นัะนะทุกคนมันกินไวคนนี่ทุกคนวัชิมาคุดเอาเห็นมันเก่เกลี้ยงมันได้มันอยู่ในใบตองห่างกันห่างกันได้ได้แล้วเห็นนั่นอีกอืมมันชอมใจอยู่เอาไหมครบเนื้อหน่นะครบครบครบรถตะกองไหมครบดูครบรถ มือหัวไวโอ้ยบารีคเอาหายเหายเล่นเล่นแบบบูยินเสียงมันใส่ก็เสียงได้เนาะได้แหละบรคุบนเนเดียวหยึดดตัวน่อยเนาะตัวหน่อยเลยใส่เออตัวใหญ่ลวมันเรียงล้ว กราบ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 กบบ้านเขาเอินเซียงกราบกราบห้องเขเอิญคือคุดคือว่าขนาดนึงก็มันสิได้แบบง่ายๆนะแปรมาน้ำพี่เนาะแต่คะแนนเต็มๆจะตายกับสลาดแต่ผมได้กินกับบุรี่เนก๊อพี่น้องนี่นะเรียนตัวเองแน่ยนะนนะนี่ทุกคนยังเหมือนแรงเขาก็มาหาต่อเนาะ มันต่อมาฮก,กเดี๋ยวเอารถไทยไปจอดไว้พอนอนซิเดคนเพราะว่าจำแลงนะฮาสิเดคอนเขามาไว้อยู่กองเขาแล้วก็เลยเอาเสียมมาขุดกบงน้ำมันนี้สลัดไปจกโอ้ลิงการประมาณเบิ่งนูแปะตามันนะแปะากดสอบกดสอบมาดูว่าตามันบอดอยู่ <c ười> บอกระดั <c ười> บอดเลยตาอดตาบอดกดสอบมาดูเพื่อสิได้กบงัวกันแนมมึงเฮ็ดยังซุกเนี่ยมันชัว

นี่มันสาวรัดแห่งซองสไตล์สาวลาวจักมมนเอามาด้ใยใจผมท่านขามจักมุมจกเอาดิขี่กระเดือนก็ตายเรื่อยๆโอ้โหอย่ากออกมาอย่างเสื้อแดงก็บรดิตาบอดเด้ทุกคนตอนนี้ก็ได้สองโตแล้วเนาะพอดีเป็นสามหรือเป็นสามเป็นหก จังสุดมันสุกแหละสุกเชียวมีน้ำน้ำเยอะมันปูจะปูจะปูก็อยู่ตรงกันซื้อกระแม่จะเอาเนี่ยเด็กคนเอาของมาพอวาย้มนี่นะถ้ากะปูตัวใดที่มันขาวูเนี่ยมันสีมันเาไปสอนนาน้องกับสีบอนด์เต้หูอันหูแกดคุดไปคุดมาหรบ่มยัง ขาูกบบห้บกอดมกินเมอนกอนเกี่ยงกะลทุกคนต้มมีกบนี่เยอะมิดคืเป็นกใหญ่นนาะครับุบเขียดเอามีเดมีมีเกี่ยงก็ดอกี่ยงกระดกถ้ามันเกี่ยงมันเที่ยว่อกันะมันเที่ยวเที่ยวเขาออกมากินกลางคืนถ้าเป็นเขียดก็ออกมากินน้ำหมอก เป็นงูเลยเป็นงูก็ออกมาแหลบลิน้นไม่ได้มีมีมันเหลี่ยวมันเหลี่ยวควาด้วยเกคิดตแบบหูนี่คือรีร้อนเนาะพุทธคาแทหน้าขาดแล้วนะก็บอกอเอ่อเป,เป็นอยู่ Đây là tụi con tôi nói tôi Tụi này hãy sao bé quạt Ủa tụi nhảy tẹo đấy Xong cắn nó Bớt lại vậy, Cái vô hôn là tổ quá Ui vô, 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 vô. <cười> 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 ทมพี่นหน้าตัวเองตันหน้าผู้อื่นกระทมหม่ยอมเป็นอยงไระกีดเราทายได้ไพีนาะม่ยนี้เนะแบบมันโอเดนโอเดรมันือตัวเล็กตาก แล้โลเวอร์ลไปดูด้ยี่เย้นทโะแค่รัสนุกได้นเแฟร์ซินนะไขหัวแล้วเพราต้องมีผู้ายทั้งร่มแต่ว่าว้ยเฉยหรอกต้องห้อยยางมากเิดหอดหนึ่งใคเจอ โว้โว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 เบกเบกทันทันเือนผู้ชมันผู้มารถเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่งกบกันน่าตินอปไนเดียตกนตอนไปเลย่างตอนมาแล่แลนมาปีแลนเดี๋ยวบ่งกบกันสรุปผลงาน ปาเ่ีโตป่ะสองสี่หกแปดสิบสองสิบหกสิบเจ็ดโตจิลนจิลับเมนจิลล์จดกระโตเาจะเมนนเลรบสี่โตกบส่โตเมื่อานั่นเด้เมื่อสารนี่เดย์องสานั่นองตอนมื้อนเลยสี่แล้วแรงอยู่้พี่น้องตรงนี้แล้วมื้อนี้แล้วแล้วผมได้กินดอกแล้วแรงแล้ว เมื่อยเพราะว่าเขาหล่อฮ่าคุดบไกลๆเติบได้ไหมเนาะเหมือนจะทงหน้าแล้วนะก็มันมีหูร้ายอะไรร้ายนกกบเนาะแต่ว่าหูมันไม่ห้ากวดหูอะไปปะแต่แบบอยากปนได้ก็บอกก่อนระป๋องแคนดีคือมาขึ้นปูสำหรับคลิปนี้เราโกนกาเพื่อที่เขามาเบิ่งกับปากฝากเบิร์นกันได้ทุกคน ฝากเบิ่งกปยู้างหลังเนี่ยว่าปกติอยู่บอลว่าหยอกนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บเขาเจ้าใบสมนีกัะทุกคนไปต่อกันอยู่สองสไตล์โซลาวเพันสีลาบกบหรือพันสีออมกบแกงกบปิ้งกบก็แล้วแต่สลัดกันนางยิ้มไปเปิดทางล่างสดสนแปนะคนข่าวลงตลอดเถิยสำหรับคลิปนี้ก็ไปละทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายละครับนะสแปวรหนกสแปบังมือเพิ่นก็บบ๊ายบายสี่บายหาบายหก แล้วแต่นาอทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย